สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยนะคะ คลิปนี้ดวงคนเกิดทั้ง 7 วันดวงประจำวันศุกร์ที่ 3 ตุลาคม 2568 ค่ะ การงานการเงินความรักและเรื่องของสุขภาพนะคะ มีเลขนำโชคจากหน้าไพ่แสงสุขหน้าไพ่โชคดีมีสุขให้คุณนำไปปรับใช้กันค่ะ แล้วก็ยังมีคำแนะนำจากไพ่ทาโร่ด้วย ดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะนะสำหรับวันศุกร์นี้สีมงคลใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องความรักใช้สีแดงค่ะ ยกเว้นคนเกิดวันจันทร์ เสริมดวงเรื่องของการงานใช้เหลืองใช้ขาว ยกเว้นคนเกิดวันอังคารค่ะ เรื่องของการเงินโชคลาภใช้สีชมพู ยกเว้นคนเกิดวันพุธ วันศุกร์นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงดำเทาน้ำตาลแล้วก็น้ำเงินเข้มค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ 29 ค่ะ เลข 1 26 84 78 58 การงานนะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ผู้หญิงวันอาทิตย์เนี่ยดวงจะค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะทำงานอย่างมีความสุขทำงานอย่างสบายใจนะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการดูแลภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็ผลงานของคุณความสามารถของคุณนี่โดดเด่นมากๆ แต่ว่าสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือความโดดเด่นของคุณความมั่นอกมั่นใจในตัวเองของคุณเนี่ยอาจจะทำให้มีคนอิจฉาริษยาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราแบบว่าจริงๆคุณก็สวยเลิศแหละนะคุณไม่สนนะคะใครจะนินทาฉันลับหลังจะอะไรก็ช่างเขานะคะ แต่ผู้ชายวันอาทิตย์เนี่ยจะเหนื่อยมากหน่อย วันนี้อาจจะเจอสถานการณ์ที่อาจจะอยู่นอกเหนือการควบคุม แล้วก็อาจจะจากการที่คุณทำงานอย่างหนักมาโดยตลอด พอมันเป็นวันศุกร์พลังหมดแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าพักได้ก็พักนะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องจัดการปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนเนาะนะเรื่องของการเงินค่ะ วันนี้ถือว่าควบคุมได้นะคะ ความสามารถประสบการณ์ความเชี่ยวชาญของคุณ สิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดมันก็ได้เงิน แล้วมันก็บริหารจัดการได้โอเคอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้หวือหวานะ พอแค่เรียกว่าใช้จ่ายส่วนตัวนะคะ ดูแลคนใกล้ชิดได้บ้างนะคะ รวมถึงวันนี้อาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือ คุณก็ประเมินสถานการณ์ดูก็แล้วกันว่าเราช่วยเขาได้มากน้อยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าช่วยใจดีความใจดีของตัวเองแบบช่วยคนนู้นช่วยคนนี้จนเราเดือดร้อนในภายหลังเนี่ยไม่ได้นะคะ พิจารณาดีๆเนาะนะหรือสถานการณ์กับการหากคุณหมุนเงินไม่ทันนะคะเนี่ยเหมือนเงินตึงๆมือ แต่ว่าเราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจาก คนที่แบบว่าเราเจออาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ตามแต่นะคะมีโอกาสที่จะมีคนแบบเรียกว่าให้คำแนะนำหรือว่าช่วยเหลือเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ผ่านไปได้นะคะนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดวันอาทิตย์นะคะ ก็อยู่กันแบบโสดๆนี่แหละนะคะ บางทีเจอมาเยอะเจ็บมาเยอะไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรนะคะนะบางทีเรารู้สึกเหมือนกับว่าขอแค่ฉันหาเงินได้เยอะฉันมีเงินมีทองใช้ฉันมีความสุขแค่นี้พอใจแล้วนะคะ บางทีคนเข้าหาเราก็เรารู้สึกว่ามีแต่คนเข้าหาด้วยเรื่องของผลประโยชน์อะไรแบบนี้หวังเงินในกระเป๋าเราหวังเอาเปรียบเรานะเราเจอมาเยอะเรารู้เท่าทันนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่นะคะคนมีแฟนมีคู่ก็รู้เท่าทันเช่นเดียวกันปัญหาในความสัมพันธ์ปัญหาในชีวิตคู่นะบางทีอาจจะเป็นประเด็นในเรื่องของ เงินเงินทองทองเป็นหลักแต่ว่าก็รู้กันอยู่แล้วนะคะนะรู้นิสัยใจคอแล้วก็มันเป็นปัญหาเดิมๆรับมือได้ง่ายๆสบายๆนะคะพยายามโปร่งใสหน่อยก็แล้วกันเนาะ สุขภาพนะคะถือว่าแข็งแรงตามวัยนะคะ <coughs> ผู้สูงอายุนะอาจจะมีแบบว่า มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของข้อเข่านะคะเดินไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงสักเท่าไหร่ประมาณนี้เนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้ผู้ชายวันอาทิตย์นะคะต้องอาศัยดวงผู้หญิงแหละนะคะดวงนารีอุปถัมภ์นะคะคุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้หญิงที่อยู่ใกล้ชิดคุณได้นะคะจะดีที่สุดนะคะจะช่วยผ่อนภาระไปได้เยอะนะคะนะส่วนผู้หญิงวันอาทิตย์ตัวคุณเองก็คือความใจดีของตัวเองนั่นแหละนะคะเป็นเรียกว่านะเป็นแม่ของทุกคนเลยนะคะคุณช่วยเหลือคนนั้นคนนี้แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าตัวคุณเนี่ยคุณมีศักยภาพในการที่จะคอย support คนใกล้ชิดคนรอบข้างใดๆก็ตามแต่เน้นอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขทำไปเลยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ 34 90 22 59 25 23ค่ะ การงานคนเกิดวันจันทร์ค่ะวันนี้ต้องอาศัยความโดดเด่นนะคะความโดดเด่นความสามารถพิเศษความสามารถเฉพาะตัวที่คนอื่นไม่เหมือนคุณนะคะนะแต่ความโดดเด่นก็อาจจะยิ่งทำให้มีคนเข้าหาอยากทำงานด้วยอยากขอความช่วยเหลือขอคำแนะนำนู่นนี่นั่นนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่คุณค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงคุณมีเรื่องที่คุณต้องโฟกัสมีเรื่องที่ต้องทำอาจจะมีปฏิเสธไปได้บ้างคือแต่จริงๆถ้าคุณอาจจะต้องดูว่าเราต้องรู้จักปฏิเสธนะคะคุณไม่สามารถได้ช่วยใครทุกคนได้นะคะก็ดูดีๆเนาะนะหรือสถานการณ์กลับกันบางทีตัวคุณเองถ้าวันนี้เราเจอปัญหาติดขัดเรื่องของการงานไม่มีคนช่วยนะคะอาจจะต้องเรียกว่ามีแผนสำรองเอาไว้นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่คุณเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่นนะวันนี้เอาตัวรอดได้อยู่แล้วนะคะใช้ความโดดเด่นของเราให้เกิดประโยชน์ส่วนเรื่องการเงินดีมากนะคะถือว่ามีจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสที่จะได้รับเงินได้รับของมีค่านะได้รับข่าวดีในเรื่องเงินเงินทองทองนะคะซึ่งทำให้เรียกว่า สามารถอยากใช้จ่ายอะไรก็ใช้ได้ดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวนะคะรายจ่ายหลักนะคะอาจจะต้องระวังเรื่องรายจ่ายฟุ่มเฟือยเพราะเงินมันคล่องตัวไงมันก็เลยอาจจะเรียกได้ว่ารายจ่ายในเรื่องของการฟุ่มเฟือยการเสริมสร้างภาพลักษณ์ของเรานะรวมถึงรายจ่ายในเรื่องของสุขภาพของนะผู้หลักผู้ใหญ่นะคะบริวารคนในครอบครัวประมาณนี้เนาะ เรื่องความรักไม่เด่นนะคะคนโสดวันจันทร์นะคะใช้ชีวิตโสดกับการทำงานนะคะ อาจจะมีโอกาสได้เจอใครแบบว่าเยอะขึ้นนะคะจากบางทีการอบรมสัมมนานะคะการอะไรก็ตามแต่ได้เจอคนหน้าใหม่ๆนะแต่ว่าคุณก็ยังสนใจเรื่องของการงานอยู่ดีนะคะสิ่งที่อยู่ในความคิดของเรามีแต่เรื่องของความเติบโตการเติบโตก้าวหน้าในเรื่องของการงานนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่ก็งานเป็นประเด็นหลักนะคะทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายนะคะสำหรับคนเกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ ต่างคนต่างยุ่งงานนะไม่ค่อยได้ใส่ใจกันสักเท่าไหร่ สุขภาพนะคะปวดต้นคอปวดบ่าปวดไหล่ปวดหลังนะคะอยู่ที่กิจกรรมนะคะแต่นี่เป็นจุดอ่อนเนาะคือบางทีบางท่านก็ทำงานเกินกำลังหรือว่าใช้พละกำลังเกินไปนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่วันนี้เน้นปกป้องสิ่งที่เป็นของเรานะคะนะบางทีมันมีโอกาสใหม่ๆหรือว่ามีคนมาแนะนำโอกาสใหม่ๆนู่นนี่นั่นนะคะมอบผลประโยชน์ให้อะไรก็ตามแต่นะคะนะการที่คุณจะตอบรับโอกาสใหม่ๆเราต้องไม่เสียสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะประเมินให้ดีพิจารณาอย่างรอบคอบนะคะไม่ใช่ว่านะไปตอบรับโอกาสใหม่ๆซึ่งบางทีมันก็มีความไม่แน่นอนไม่รู้มันจะได้หรือมันจะโอเคจริงหรือเปล่าแต่เราดันไปเสีย สิ่งที่เราเคยมีอยู่แล้วประมาณนี้ซึ่งมันเป็นความมั่นคงของเราอยู่แล้วนะคะพิจารณาให้ดีรอบคอบนะคะ คนเกิดวันอังคาร37 73 77 67เลข5 37การงานคนเกิดวันอังคารค่ะวันนี้ถือว่างานโดดเด่นนะคะมีโอกาสที่จะนะได้เรียกว่างานเติบโตงานมั่นคงก้าวหน้านะคะโดยที่ว่ามีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและเป็นผลประโยชน์ที่ดีนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เขาเรียกว่างานสำเร็จตามเป้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะเรียกว่าผลประโยชน์ที่มาจากความสำเร็จของงานของคุณนี่เรียกว่าเหลือเฟือนับกันไม่หวัดไม่ไหวนะคะเป็นไพ่ที่ดีมากในเรื่องการเงินนะคะขึ้นในตำแหน่งการงานนั่นหมายความว่างานได้เงินเยอะนะแต่ว่าอาจจะเจอปัญหาขลุกขลักบ้างเล็กๆน้อยๆเป็นปัญหาตามฤดูกาลแต่ว่าถ้าคุณมีแผนสำรองคุณเตรียมพร้อมเอาไว้ว่าเดี๋ยววันนี้มันอาจจะเจอสถานการณ์แบบนี้ได้นะช่วงเวลานี้ของเดือนช่วงเวลานี้ของปีมักจะเป็นแบบนี้แล้วคุณมีแผนสำรองเอาไว้เนี่ยเอาตัวรอดได้สบายนะคะ นะเรื่องของการเงินนะคะดูแลแบบว่ามีใช้จ่ายแบบว่าสบายเลยนะคะวันนี้เป็นวันของความสุขนะคะอยากใช้อะไรได้ใช้แล้วคุณเองคุณเรียกว่าเปย์ตัวเองเปย์คนในครอบครัวเปย์คนใกล้ชิดนะคะเรียกว่าใช้เงินซื้อความสุขตามความต้องการของตัวเองเรียกว่าสบายค่ะนะส่วนเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้โดดเด่นนะคะคนโสดวันอังคารให้ความสำคัญกับภาพลักษณ์ดีกว่านะคะนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงวันอังคารนะเราต้องดูแลตัวเองทำตัวคือเรียกว่าสวยไว้ก่อนนะคะมันจะได้ดึงดูดความรักเข้ามาได้นะคะต้องหันมาดูแลตัวเองได้แล้วส่วนผู้ชายวันอังคารไม่มีเวลาสำหรับความรักนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่อาจจะต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะแล้วก็ ถ้าเป็นผู้ชายวันอังคารคุณอาจจะต้องทำงานน้อยหน่อยเพื่อจะได้มีเวลาอยู่กับแฟนหรือมีเวลาสนใจแฟนมากขึ้นส่วนผู้หญิงวันอังคารนะคะนะวันนี้ต้องสวยกว่าปกติเพราะอะไรนะคะการดูแลภาพลักษณ์การที่เรามีภาพลักษณ์ที่ดีเสมอมันจะดึงดูดแฟนนะคะคือบางทีถ้าเราเหมือนเดิมเราปล่อยเนื้อปล่อยตัวเนี่ยนะแฟนเขาก็ทำแต่งานนี่แหละเขาไม่มาสนใจเราหรอกนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้อาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือนะคะกับสถานการณ์ที่ บางทีมันก็เป็นปัญหาแหละนะแต่มันเป็นปัญหาที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องเจอขอแค่เรามีแผนรับมือที่ดีนะคะแล้วก็พยายามที่จะปล่อยวางความผิดพลาดนะคะอะไรที่มันพลาดไปแล้วนะมันไปจัดการอะไรไม่ได้แล้วนะเราต้องมองปัจจุบันแล้วก็ต้องมองไปอนาคตนะคะ move on จากความผิดพลาด move on จากความเสียใจหรือว่านะความไม่สบายใจได้แล้วนะคะมุ่งไปสู่อนาคตที่ดีในวันต่อๆไปเนาะ คนเกิดวันพุธ20 17 12 14 89 27การงานคนเกิดวันพุธนะคะการงานวันนี้ก็อาจจะนะต้องคือถามว่าคุณทำงานอย่างมีความสุขสบายใจไหมมีความสุขมากๆด้วยได้ทำในสิ่งที่รักได้ทำในสิ่งที่ชอบนะคะหลายๆท่านนะคะจะได้รับผลประโยชน์จากการที่คุณมีเรื่องเขาเรียกว่างานอดิเรกความสนใจส่วนตัวนะสามารถที่จะเรานำมาทำอย่างจริงจังแล้วมันทำให้เรียกได้ว่า ทำให้เรามีความสุขในสิ่งที่ทำมากขึ้นเอาเป็นว่าได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักคุณชอบกันละกันนะคะนะใดๆก็ตามแต่ต้องเลือกคนที่คือบางทีจุดอ่อนของคุณคือบางทีเราเป็นคนมองโลกในแง่ดีเราก็เชื่อใจทุกคนนะคะความใจดีความเป็นคนที่แบบว่าเรียกได้ว่ามนุษยสัมพันธ์ดีประมาณนี้มันอาจจะทำให้มีคนเข้าหาเราทั้งจริงใจทั้งเข้าหาเราด้วยเรื่องของผลประโยชน์มีลับลมคมในไม่จริงใจพวกนี้ต้องดูให้ดีนะคะต้องไม่ประมาทด้วย นะส่วนเรื่องของการเงินถือว่า ลงตัวนะคะอาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะเราก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีลายลักษณ์อักษรมีความชัดเจนนะคะนะจัดการสถานการณ์การเงินต้องเขาเรียกว่าต้องมีเหตุมีผลนะคะใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดนะคะประเด็นเรื่องการเงินรายละเอียดสำคัญนะคะนะแต่ว่าด้วยความที่ดวงดีนะดวงดีก็เลยสามารถที่จะเอาตัวรอดนะคะเรียกว่าเอาตัวรอดจากทุกปัญหาได้นะคะขอแค่ยึดมั่นในสิ่งที่ถูกต้องถ้าเรามาถูกทางทำถูกต้องถูกกฎถูกระเบียบถูกศีลธรรมนะคะเงินเดี๋ยวมันมาเองนะคะ ในเรื่องของความรักค่ะความรักถือว่าโดดเด่นนะคะคนโสดมีโอกาสเจอคู่แล้วนะมีโอกาสเจอคู่แล้วนะเจอคนที่สนใจเจอคนที่เข้ากันได้ดีเจอคนที่ใจตรงกันนะคะถือว่าวันนี้โชคเรื่องคู่มาแล้วนะคะ นะแล้วก็ใครที่โสดมานานนะคะอาจจะต้องด้วยความที่ไม่ประมาทนะคะนะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะบริจาคโลหิตทำบุญกับสภากาชาดไทยนะคะเสริมดวงเรื่องความรักได้นะคะเรียกว่าเป็นการแก้ดวงก็ได้นะคะมันจะทำให้เราเจอคู่สักทีนะคะอะไรที่เคยขัดอยู่ก็จะไม่ขัดแล้วนะคะนะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่วันนี้ก็ต้องเสียสละเพื่อกันและกันนะคะเสียสละเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ใช้เวลาร่วมกันเช่นนะคะวันนี้จริงๆงานก็เยอะงานก็ยุ่งนะแต่เราเสียสละเรื่องงานอะงานอาจจะไม่ได้ 100% ตามที่เราต้องการแต่ว่าเรามีเวลาเพิ่มขึ้นในการที่จะดูแลแฟนมาหวานมาโรแมนติกนะคะเป็นสิ่งสำคัญนะคะต้องเสียสละบางอย่างเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์เพื่อให้มีความสุขทั้งคู่นะคะ สุขภาพนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะปัญหาภายในช่องปากเรื่องของความสะอาดพวกนี้นะคะให้ความสำคัญเป็นพิเศษค่ะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้ก็ระวังเรื่องคนแหละนะคะความไว้ใจนะคะคนที่เข้าหาเราคนที่เราต้องติดต่อด้วยประมาณนี้นะคะนะจริงใจมากน้อยแค่ไหนนะคะดูให้ดีนะคะไม่ใช่ไว้ใจทุกคนหมดไม่ได้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ44 42 67 62 55ค่ะ เลข9การงานนะคะคนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะวันนี้ถือว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ควบคุมได้นะคะต้องใช้ความรู้ความสามารถมีการวางแผนที่ชัดเจนใช้สิ่งที่เราร่ำเรียนมานะคะการทำงานเป็นทีมนะคะจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าทำงานเดี่ยวนะคะทำงานเดี่ยวเนี่ยงานเสร็จช้าด้วยนะคะแต่ว่าโชคดีว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานหรือหุ้นส่วนหรือคนที่ทำงานร่วมกันที่มีความสามารถที่แบบว่าเท่าเทียมกันแล้วก็ได้มาตรฐานนะคะก็ถือว่าน่าจะโอเคเนาะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือบางทีไม่ใช่ว่าเราไว้ใจทุกคนได้นะคะคือบางทีเราอาจจะต้องระวังว่านะมีคน เจอคนที่ไม่ดีหรือเจอคนที่ทำอะไรลับหลังเราไหมเพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจในเรื่องของแผนการแล้วก็นะในเรื่องของการที่ไว้ใจนะคะถ้าทำงานร่วมกับคนที่เราไว้ใจก็โอเคแต่ว่าถ้าเป็นคนแปลกหน้าหรือเป็นคนที่เราไม่ได้สนิทด้วยหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องระวังให้ดีนะคะคือบางทีมันมีคนทำอะไรลับหลังเราไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะคะ นะเรื่องของการเงินค่ะการเงินถือว่าดีนะคะมีใช้จ่ายนะคะดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับครอบครัวเยอะหน่อยรายจ่ายเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกว่า ความสุขทางใจแหละแต่ว่าเงินมันก็จ่ายไปก็ถือว่ามีจ่ายนะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ต้องมีความพอดีนะคุณต้องเรียกว่าต้องมีการตระหนักไว้ว่าคือบางทีมันมีใช้จ่ายวันนี้ก็จริงแต่ว่าในวันต่อๆไปล่ะมันจะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีแผนสำรองเรื่องของการเงินเอาไว้นะคะ คือมันต้องมีแผนรับมือ1 2 3 4ที่ชัดเจนเนาะ เรื่องของความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะยังรู้สึกว่า ดวงมันยังไม่เปิดนะคะต่อให้เราอยากจะมีแฟนนะคะพยายามจะจีบพยายามจะคุยพยายามอยากจะมีใครสักคนแต่ว่ามันยังมีข้อจำกัดอยู่ดวงยังไม่เปิดอาจจะต้องเรียกว่าใจเย็นๆก่อนนะคะ นะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่เนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของความหึงหวงการเอาแต่ใจตัวเองนะคะการที่บางที การแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของการมีข้อจำกัดที่เราบางทีความเอาจริงเอาจังความจู้จี้จุกจิกความแบบว่าอยากควบคุมของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรเนี่ยอาจจะทำให้อีกฝ่ายอึดอัดแล้วก็ไม่มีความสุขแล้วยิ่งอยากจะหนีอยากจะออกอยากจะเลิกอะไรบางนี้ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะมันต้องมีความพอดีนะคะอย่าควบคุมกันมากเกินไปนะคะ คือบางทีในความสัมพันธ์มันจะมีฝ่ายหนึ่งแบบว่าอึดอัดแต่ฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอยากใกล้ชิดอยากไปกินข้าวด้วยอยากอยู่ด้วยกันประมาณนี้มันคนละอารมณ์นะคะนะอาจจะต้องค่อยๆคุยกันแล้วก็มีความพอดีกว่านี้นะคะ สุขภาพนะคะเรียกได้ว่าสมบูรณ์แข็งแรงค่ะใครที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายก็ออกกำลังกายกันหน่อยนะคะวันนี้เน้นออกกำลังกายกลางแจ้งเนาะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่นะคะวันนี้เป็นวันที่ต้องประคับประคองสถานการณ์ต่างๆให้ดีให้มันลงตัวนะคะมันอาจจะไม่ได้หวือหวามากในทุกเรื่องแต่ว่าใดๆก็ตามแต่เราต้องมีการวางแผนที่ระมัดระวังรอบคอบนะคะคือถ้าสมมุติว่ามันจะไม่ ถ้าสมมุติว่ามันจะดีอะแต่ว่ามันก็ต้องมีโอกาสมันจะมีโอกาสที่มันจะเกิดความผิดพลาดได้ถ้าเราไม่รอบคอบและไม่ระมัดระวังนะคะมันพลาดได้ในทุกสถานการณ์นะคะดังนั้นก็ระมัดระวังรอบคอบแล้วก็มีการ วางแผนที่ดีในทุกเรื่อง โอเค ต่อไปคนเกิดวันศุกร์82 55 86เลข4 11 53การงานคนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้ทำงานอย่างมีความสุขสบายใจนะคะอาจจะมีความกังวลเล็กๆบ้างเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตว่าเอ๊ะตกลงที่เราทำวันนี้มันก็ทุกอย่างมันโอเคแต่ว่าอาทิตย์หน้านะหรือว่าเดือนหน้าหรือว่าในอนาคตมันจะยังโอเคอยู่หรือเปล่าอาจจะมีกังวลเล็กๆน้อยๆด้วยบางทีเราก็มีภาระเรามีเขาเรียกว่านะนอกจากดูแลงานตัวเองอาจจะต้องดูแลคนอื่นด้วยประมาณนี้นะคะแต่ว่าใดๆก็น่าจะเรียกว่าถ้าเรามองในแง่ดีหน่อยอย่าไปคิดล่วงหน้าอย่าไปกังวลล่วงหน้าก็ถือว่าคุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำนะคะนะการทำงานเป็นทีมดีทำงานเดี่ยวก็ดีเช่นเดียวกันแต่ว่าการทำงานเป็นทีมจะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมันสนุกกับการทำงานมากกว่าถ้ามีคนทำงานร่วมกันนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินอาจจะดูเหนื่อยๆหน่อยนะคะอาจจะนะต้องหมุนเงินหน่อยแล้วก็มีฝืดๆบ้างเล็กน้อยนะคะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไม่ได้นะคะวันนี้บริหารจัดการให้ดีนะคะบางทีอาทิตย์ที่ผ่านมารายจ่ายมันเยอะนะ มันจะอาจจะรายจ่ายเยอะมาทั้งสัปดาห์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้วันศุกร์เราจ่ายน้อยหน่อยก็แล้วกันนะคะนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะคือเรื่องของคนที่มีลับลมคมในนะคะคนที่ไม่ซื่อตรงคนที่ไม่จริงใจนะคะโดยเฉพาะอย่างนี้อย่างคนค้าขายเองนะคะนะลูกค้าเนี่ยเราไว้ใจมากไม่ได้นะคะอาจจะเรียกว่าโดนเอาเปรียบได้เนาะ เรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นนะคะคนโสดนะก็อาจจะเราก็มีปัญหาในชีวิตอยู่นะคะบางทีคนเข้าหาเราก็เข้าหาด้วยเรื่องของผลประโยชน์เป็นหลักนะคะอาจจะต้องปล่อยผ่านเรื่องความรักไปก่อนเนาะยังไม่เจอคนจริงใจนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่เนี่ยต้องเน้นความจริงใจซื่อสัตย์นะคะแล้วก็คนที่ทะเลาะกันนะคะก็อาจจะต้องจำเป็นต้องมีคนกลางนะคะมาคอยช่วยไกล่เกลี่ยนะคะจะได้แก้ปัญหาในความสัมพันธ์ได้เนาะอะไรที่มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์อะไรที่มันไม่ถูกต้องก็อย่าไปทำนะคะก็ต้องระวังประเด็นความเรียกว่าการทะเลาะเบาะแว้งหรือปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองพวกเนี้ยนะคะต้องยิ่งต้องโปร่งใสนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะคุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ต้องดูแลสุขภาพของคนใกล้ชิดนะคะหรือบางท่านก็ ถ้าเราสุขภาพไม่ดีอยู่แล้วนะคะโอ้ยลูกหลานบริวารคอยดูแลใกล้ชิดนะคะ คำแนะนำจากไพ่ทาโร่ค่ะวันนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องมั่นอกมั่นใจในตัวเองคุณต้องดึงเอาความมั่นใจความเข้มแข็งความเป็นผู้นำของคุณออกมาต้องเชื่อมั่นนะคะนะคุณเองด้วยศักยภาพเนี่ยจัดการทุกอย่างได้อยู่แล้วนะคะขอแค่เป็นตัวของตัวเองก็พอนะคะโดยเฉพาะยิ่งผู้ชายวันศุกร์นะคะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าคุณจัดการทุกอย่างได้อยู่แล้วขอแค่คุณต้องดึงเอาความเป็นผู้นำความเข้มแข็งของเราออกมานะส่วนผู้หญิงวันศุกร์นะคะถ้ามีผู้ชายสักคนคอยให้คำแนะนำคอยให้คำปรึกษาคอยอยู่ข้างๆนะคะคอยคุ้มครองเนี่ยน่าจะดีกว่านะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ 2 3 5 4 6 9อุ้ยขออภัยค่ะ 8 5 7 7 5 2การงานคนเกิดวันเสาร์นะคะวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าบางทีเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคนที่เราต้องทำงานด้วยพวกนี้เขาอาจจะเขาเรียกว่าเข้ากันได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะบางคนเราทำงานแต่เจอคนที่ใช้ปากทำงานประมาณนี้แล้วแถมเรียกว่ามือไม่พายเอาเท้าราน้ำทำให้เราหงุดหงิดทำให้เราไม่มีความสุขนะคะต้องอดทนนะคะต้องอดทนแล้วเราขอแค่ว่าเราทำงานในหน้าที่เราให้ดีที่สุดยึดมั่นในกฎระเบียบอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ถูกต้องผิดกฎผิดระเบียบอย่าไปทำนะคะคนอื่นทำช่างเขาแต่เราต้องไม่ทำนะคะเพราะว่าทำแล้วมันอาจจะเกิดความเสียหายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะคือเรียกว่าถ้าทำผิดเนี่ยไม่รอดแน่นอนนะคะนะส่วนเรื่องของการเงินค่ะการเงินมีใช้จ่ายตามสมควรตามฐานะนะคะโดดเด่นมากๆคือคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามขายเครื่องสำอางเสื้อผ้าเครื่องประดับร้านเสริมสวยอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสวยๆงามๆเนี่ยนะคะจะได้เงินได้ทองมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ นะแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องรายจ่ายฟุ่มเฟือยรายจ่ายที่แบบว่ารายจ่ายในการดูแลภาพลักษณ์บางท่านก็ชอบไงชอบแบบว่าช้อปปิ้งแบบเสื้อผ้าหรืออะไรเครื่องสำอางอะไรพวกนี้จะดูดเงินไปได้เยอะนะต้องระวังนะคะเพราะว่าบางทีมันอาจจะทำให้การเงินมันติดขัดมันหยุดชะงักได้อะไรไม่ควรซื้อก็อย่าไปซื้อนะคะมีวินัยหน่อยนะส่วนเรื่องของความรักค่ะความรักไม่เด่นค่ะคนโสดนะคะก็ต้องเลือกหน่อยนะคะบางทีงานก็เยอะงานก็ยุ่งเงินก็อยากได้งานก็อยากทำนะคะแฟนก็อยากจะมีนะคะต้องเลือกต้องตัดสินใจให้ดีนะคะเลือกได้อย่างเดียวนะคะถ้าเลือกความรักก็อาจจะทำให้แบบว่าโอกาสจะร่ำรวยโอกาสจะได้เงินได้ทองของเรามันอาจจะเรียกว่าศูนย์ไปนะคะหรือว่าน้อยลงนะคะก็ลองเลือกดูนะคะความรักของคนที่มีแฟนมีคู่คนมีแฟนมีคู่ต้องเลือกเช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณแบบว่างานก็ต้องเคลียร์เงินก็ต้องหานะคะแฟนก็อยากจะอยู่ด้วยประมาณนี้นะคะก็ต้องเลือกต้องตัดสินใจอาจจะต้องมีการพูดคุยกันสื่อสารให้เข้าใจหรือว่าอาจจะต้องเลือกในสิ่งที่เขาเรียกว่ามันเป็นกลางๆหน่อยก็แล้วกันนะคะคือเรียกว่าเงินก็ได้แฟนก็ยังโอเคอยู่ประมาณนี้ สุขภาพนะคะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะแผลในปากร้อนในนะคะอาหารไม่ย่อยประมาณนี้เป็นจุดอ่อนนะคะดูแลตามอาการค่ะ คำแนะนำค่ะจากไพ่ทาโร่วันนี้ต้องรู้จักที่จะวางเฉยนะคะต่อสถานการณ์ที่ไม่ได้ดั่งใจความโกรธความหงุดหงิดปัญหาที่ทำให้เราไม่พอใจเรื่องที่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจเสียใจผิดหวังพวกนี้นะคะล้วนแล้วแต่บางทีเราอาจจะ ลองแยกตัวเองออกมาภายนอกแล้วก็มองดูด้วยสายตาของคนภายนอกมันอาจจะทำให้เราเรียกว่าผิดหวังน้อยลงเสียใจน้อยลงแล้วก็อยู่สบายใจมากขึ้นนะคะไม่ใช่ว่าเราเอาตัวไปเข้าไปยุ่งกับปัญหาในทุกปัญหาไม่ได้นะคะ ดวงประจำวันศุกร์ที่3ตุลาคม2568ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ